ถ่ายมาในนี่ถ่ายมา
สบายดียามเช้าๆเนาะพี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกันแบบว่า มางานแต่งดองเนาะ เอาในชั้นนะเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวยังบ่เห็นเห็นแต่เจ้าสาว ยังบ่ได้ยังบ่ขาด
โอ้เจ้าสาวงามเลยมื้อนี้เนาะ เจ้าบ่าวบ่เห็นได้อพี่น้องเจ้าบ่าวอาจสิอยู่ข้างนอกเนาะนี่มีแต่สาว
ป้าตอนแรกมันยังเห็ดไปซื้อเรื่อยๆหรือป้าคัน
ๆสาวๆก็โบกมืออย่างเดียวเนาะ
เออฮัลโหลตาดำนะเด้อ นางยังไม่ย่อแล้วย่อแล้วหันมากิน
ถอนมือใดบอกล่วงหน้า ห้ามถอนน้ำผักก็ได้
ย่อย่อจะตาแต่บอกก็เป็นย่อแล้ว
มืออื่นว่า
ย่อย่อ
มืออื่นมืออื่นนะบอกมืออื่น มืออื่น อยากอยากถอนมืออื่นบอก เออคำจะได้กันเป็นมืออื่นนะ อย่าปะยิงไปเลยคันบอกได้เลยมือนี้สิ บอกขนาดนั้นก็ไปเกียนถอนก็ได้แต่คันไปหลัง
ตอนนี้ก็สิเป็นบ่อนอัน แต่งอยู่ครัวกินเนาะ
โอ้ยบริการ
รถขายของก็มาเด้อ
ใส่แม่มันแม่มันถือเงินอยู่
คนก็อาจสิบ่หลายปานใดเนาะเพราะว่า มันมีงานงานหรือว่าแบบว่า เว้ากันบ่ค่อยหลายเนาะ ก็เลยสิเลาะไปทางด้านนี้เนาะ พอเลาะไปอีกทางด้านอัน มามา เจ้าบ่าวจ้าอยู่ใส่เจ้าบ่าว โอ้ ຊີ້ນສົດໆເດີ້ນີ້ ກຳລັງຊິ
ตัวเจ็บท้องแล้ว
ລາບຊີ້ນ ລາບຊີ້ນ
เช็ดคือเช็ดคือกัน คือว่าเราจะกินข้าวแล้วเนาะ คอยบ่ได้
ມາທາງນີ້ຊິເປັນບ່ອນອັນເພິ່ນແຕ່ງຢູ່ຄົວກິນເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຊິມີແບບວ່າ ເຕົາມາຟືນມາໄຟດັງຂຶ້ນເนาะ ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງປາເນາະ ມາແຫກແຕ່ກະໂປະເພິ່ນເດ້ ນີ້ກໍອັນແບບວ່າກໍມື້ສັ້ນວັນດີແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນເລີກມື້ເລີກຍາມ ມັນເປັນມື້ງານວິວາຫຼືວ່າງານແຕ່ງດອງເນາະ ບັນຍາກາດວ່າຄົນກໍອາດຊິບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດເນາະ
เอ้ยไม่เนาะ จ้าเอบอก
ยาวไปอีกอันนี้หัน โอ้ยพอแล้วเพิ่นงัวสองโตนี่ไม่กินตัวเองแน่ โอ้ยคุณนายอีกอีกเจ็ดอีกเจ็ดมือเด้อ
มื้อนี้มางานวิวา
เจ็ดมือก็จ้างกูไม่ได้กินดอก แม่นแล้วว่าจะบอกไปเห็นอะไร เห็นอะไรจะไปทางนี้ดิ ตั้งแต่ยอมตั้งแต่ยอมตัวเองไม่ได้กิน ลงก่อนจะไปถูก เอามาเลยใช่แม่แอนแม่แอนได้ห้องแม่มามาร้องเพลงไหม
ตรงนี้เลยไหม
มามาร้องเพลง
เอื้อยเนาะ
เดี๋ยวเบิ่ง พูดเร็วๆเบิ่ง โอ้ย หาสิบล้าน
ถ่ายบรรยากาศรอบๆนี่ ถ่ายจังให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆนี่
คนบ่เคยแต่ง
เอาอย่าอย่าถ่ายไว้มันสิลายตา
แต่งไหมทำไมปากแดง
พอดีพอดีปาก แล้ว เอาแดงก็ดีก็ดี
ไปใช้แล้ว
พอแล้วเดี๋ยวก็จุด
พวกท่านก็กลายเป็นลูกหลานของนางแล้ว ท่านทั้งหลายที่เป็นสามีก็เหมือนกัน จงอยู่กินกับภรรยาด้วยความเข้าใจว่า นางเป็นเพศอ่อนแอ นางเป็นเพศอ่อนแอกว่า จงนับถือและ จง จงนับถือภรรยาเหมือนเป็นผู้ร่วมกันรับพระคุณ แห่งชีวิตเป็นมรดก เพื่อบ่ให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดขัดขวางความอ่อนวอนของพวกท่าน เราจะรวมจะตามอธิษฐานเทื่อหนึ่ง พระเจ้า พระบิดาของพวกข้าน้อยทั้งหลาย พระองค์สถิตอยู่ ท่ามกลาง การนมัสการของผู้ขน้อยทั้งหลายต่อหน้าสำหรับ คู่สร้างครอบครัวใหม่ โดยพระองค์เป็นประมุขให้สำหรับผู้ขน้อยทั้งหลายการกล่าวการตักเตือน สำหรับลูกหลานทั้งสองวันนี้ให้เขาอยู่ในกรอบของหลักความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระบิดาเจ้าจึงอธิษฐานขอสติปัญญาในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน พี่น้องที่ฮักสำหรับโอกาสเวลาพระคำของพระเจ้าที่ได้ ระบุไว้เกี่ยวแก่กับระเบียบหลักการเนาะแน่นอนแล้ว เนื่องจากการดีใจของเขาบ่แม่นเรื่องอื่นพี่น้องเป็นหยัง
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะพี่น้อง
คือคือว่าอยู่นำกันหลายปีแล้วคือว่ามาเห็นความดีใจเอามื้อนี้
อันนี้เขาเอิ้นว่าประเพณี
เนาะเพราะว่าอยู่
ของคริสเตียนเนาะเนาะ
แต่ว่า ดำเนินชีวิต ต่างคนก็ต่างต่างดำเนินชีวิตเนาะ แต่บ่ได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า
บ่มีพาขวัญ
วันนี้ งานขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับ
มีพาดอกไม้เนาะพี่น้อง
ผู้เป็นเมียคือนาง
พาดอกไม้
จอยก็ดีใจ และก็เต็มใจ
อาจารย์เพิ่น กำลังสั่งสอนเทศนาพระคัมภีร์ของพระเจ้าเนาะ
จึงได้นำเอา ผัวและก็ตัวเองได้ มานั่งต่อหน้า พ่อและก็ต่อหน้าเฒ่าแก่ ด้วยความเต็มใจที่ว่าย้อนว่าผัวได้ต้อนรับเอาองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามาเป็นพระผู้โพดให้พ้นจากความบาปจากการสาปแช่งของเขาแล้วดังนั้นอยากให้พี่น้องตบมือให้เกียรติอีกครั้งหนึ่งก่อนเนาะสำหรับผู้ ผู้สร้างครอบครัวใหม่เนาะอันนี้เป็นพระพรที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเนาะแต่ก่อนบ่ดีบ่ก็ดีอยู่แต่ว่าอีกยังมีช่องว่างแต่บัดนี้เต็มอันนี้แล้วเนาะเต็มอันนี้แล้วระวัง สองคนนี้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นกายอันเดียวกันก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าการที่เราสร้างครอบครัวเนาะอย่างไรก็อย่าทุก ทุกศาสนาต้องมีคำสอนต้องมีการเตือนสติ ในการสร้างครอบครัวใหม่เนาะเมื่อก่อนเราก็อยู่ด้วยกันเจอเพราะว่าเขาบ่ทันได้เข้าพิธีดอกไม้เนาะเอิ้นว่าพิธีพิธีแต่งหรือว่าพิธีสมรสก็ได้เนาะ แต่มื้อนี้เอิ้นว่าพิธีขอบพระคุณพระเจ้า เพราะว่ามีพระคำของพระเจ้าในพระธรรม
ก็จะเป็นงานแต่งน้อยๆเนาะเชิญแต่ญาติพี่น้องแล้วก็หมู่สนิทเนาะจ้ะอันนี้ก็จะเป็นแม่สาวน้อยเด้อจ้ะพี่น้องเสื้อดำอันนี้ก็จะเป็นป้าเนาะเป็นแม่ของเจ้าสาวเนาะจ้ะ
เออคิดเนาะ ຮ້ອງເພງບົດ ຮ້ອຍເກົ້າສິບຫົກ ກໍໄດ້ ກໍໂອກາດຕໍ່ໄປພວກເຮົາຈະເຂົ້າສູ່ການນະມັດສະການພະເຈົ້າເນາະ ກ່ອນພວກເຮົາຈະເຮັດນັ້ນກໍເຮົາຂາດບໍ່ໄດ້ກໍຄືເຮົາຕ້ອງນະມັດສະການສັນລະເສີນພະເຈົ້າຮ່ວມກັບລູກຫຼານ ຫຼືວ່າຜູ້ທີ່ສ້າງຄອບຄົວໃໝ່ເນາະ ເພາະວ່າບົດເພງບອກວ່າ ຂອບພະຄຸນ ຂອບຄຸນຍິນດີກັບພະເຈົ້າ ເປັນຕົ້ນເຮົາໄດ້ພະເຈົ້າ ເຮົາກໍໄດ້ຄອບຄົວ ກໍເລີຍມີພະເຈົ້າເປັນປະມຸກຢູ່ທ່າມກາງຂອງຄອບຄົວ. ສັ້ນໆເຮົາຈະມາສັນລະເສີນນຳກັນໃນບົດ ໜຶ່ງຮ້ອຍເກົ້າສິບຫົກ ຂອບຄຸນຍິນດີ ขอบคุณยินดีดา ขอในกลางคืนพระองค์ฮักษา โสจนเข้าถึงแจ้ง ทรงโปรดให้ดา ให้เมื่อยมีแห่ง เทวดาก็เฝ้าอยู่ ขอให้ปกป้องฮักษาชีวิต ขอเมืองอำนาจของพระเยซู ผู้โปรดที่สุด จงถวายสาธุการแด่พระผู้ทรงเป็นเจ้าชีวิต ขอบคุณยินดี ขอพระองค์หาทรงโปรดของยินดีพอมีคู่หาแก่ใจกับของอากีที่มีทั่วไป เทวดาก็เฝ้าอยู่ ขอให้ปกป้องฮักษาชีวิ ຂໍເບິ່ງອຳນາດຂອງພະເຢຊູ ผู้โปรดพระคุณอันใหญ่ที่สุด ทรงถวายสาธุการแด่พระผู้ทรงเป็นเจ้าชีวิต ก็เฝ้าอยู่ ขอให้ปกป้องฮักษาชีวิต ขอเบิ่งอำนาจของพระเยซู ผู้โปรดพระคุณอันใหญ่ที่สุด ทรงถวายสาธุการแด่พระผู้ทรงเป็นเจ้าชีวิต พวกเราจะเห็นสิ่งใด พวกข้าก็ได้ก็คืออธิษฐานขออธิษฐาน อธิษฐานขอเชิญท่านเลยเนาะ อธิษฐาน.